วค่ะที่ว่ากันว่าเอ๊ะดูเหมือนจะมีการส่งสัญญาณว่าจะมีการล้มกระดานการเลือกตั้งสวในครั้งนี้หรือไม่ อย่างก่อนหน้านี้ที่คุณสมชายแสวงการหนึ่งในสวออกมาเปิดโพยกวนหัวสวหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อที่ว่ากันว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนี้ได้แน่ๆเป็นสวแน่ๆเนี่ยนะคะล่าสุดทีมข่าวก็เลยย้อนไปคุยกับคุณสมชายอีกรอบซึ่งเจ้าตัวก็ยืนยันนะคะว่าการออกมาเปิดเผยในครั้งนี้ก็เพื่ออยากจะให้มีการตรวจสอบว่ามีจริงหรือไม่อย่างไรหรือมีตรงไหนที่เป็นช่องโหว่ในการเลือกสวในครั้งนี้นะคะแล้วก็ไม่ต้องการจะล้มกระดานการเลือกตั้งสวชุดใหม่ด้วยค่ะ
อืม
ผมเรียกร้องให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง ตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัด แล้วก็ประเทศเนี่ยลงตรวจสอบอย่างละเอียดก่อนที่ปัญหาจะบานปลาย ถ้าผมต้องการล้มนะผมจะปล่อยให้เรื่องนี้เลยไปถึงการเลือกระดับอำเภอเสร็จ
อืมเพราะเพราะมันมีหลายคนตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าเอ๊ะมันมีกระบวนการที่การยื่นเรื่องร้องเรียนข้อพิรุธต่างๆนู่นนี่นั่นนู่นต้องการจะล้มการเลือกสวหรือเปล่าสวสมชายยืนยันว่าไม่ใช่ถูกไหมคะ
ผมค่อยร้อง คนอื่นคิดยังไงไม่ทราบแต่ผมเนี่ยพูดมาสองเดือนแล้วว่ามีปัญหาให้ขอให้ตรวจสอบถ้าผมอยากจะทำล้มเนี่ยผมไม่ต้องพูด
ค่ะ
ผมไปร้องศาลทีเดียวจบ
อืม
ไม่เห็นความจะผมร้อนเรื่องระดับประเทศเสร็จด้วย ผมจะไปล้มตรงนั้นเลยผมบอกว่านี่ไงผิดตั้งแต่ต้น
ยืนยันฟังชัดหนักแน่นเหมือนเดิมค่ะคุณสมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาบอกว่าการที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลใน Facebook ส่วนตัวซึ่งมีหลายโพสต์ด้วยนะคะก็มีการโพสต์ถึงข้อพิรุธในการเลือกสวรอบนี้ไม่ได้หวังจะไปล้มกระดานการเลือกสวแค่อยากจะให้กกต.เอาข้อมูลดิบๆอันนี้ที่ผมมีจากแหล่งต่างๆที่ได้มารวมไปถึงจริงๆสื่อมวลชนเองเขาก็มีการนำเสนอข่าวกันด้วยอยากให้คุณรวบรวมแล้วไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นไปตามมีการเปิดเผยข้อมูลนี้หรือเปล่าแล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาทยอยเปิดข้อมูลมาตลอดนะคะเคลื่อนไหวมาสองเดือนแล้วด้วยซ้ำถ้าหากต้องการจะล้มกระดานจริงคงรอให้มีการเลือกเสร็จไปแล้วก่อนระดับประเทศเนี่ยแล้วค่อยไปยื่นเรื่องร้องศาลทีเดียวจะไม่ดีกว่าหรอไม่ทยอยเปิดข้อมูลอะไรแบบนี้ให้กกต.สามารถนำไปปรับปรุงแก้ไขกระบวนการระหว่างนี้ได้หรอกก็คือปล่อยอะปล่อยให้เลือกแล้วเสร็จแล้วค่อยไปร้องทีเดียวคือถ้าต้องการแบบนั้นแต่เนี่ยพยายามจะออกมาเตือนออกมาเปิดเผยข้อมูลเพื่อให้เอาข้อมูลนี้ไปแก้ไขในระหว่างที่มีการเลือกอยู่คุณสมชายตอบประเด็นที่กกต.ออกเอกสารแจงปมโพยหัวนี้ด้วยนะคะว่าเป็นการคาดเดาที่ไม่มีมูลความจริงโดยบอกว่าโพยอันนี้เนี่ยได้มาจากหลายทางทั้งเพื่อนสวด้วยกันได้มาจากสื่อมวลชนรวมไปถึงทางด้านของคุณลอยชุนพงทองนักวิชาการที่ไปพูดใน
ค่ะ อืม
Social Media ของตัวเองก็เลยมาโพสต์ค่ะไม่ได้เจาะจงใครเป็นพิเศษเจตนาคือต้องการให้กกต.ไปตรวจสอบนั่นแหละส่วนที่มีการชี้แจงนะคะเรื่องของปมผู้สมัครที่คำชะอีค่ะใช้รูปแบบแบบเดียวกันรูปถ่ายสมัครนะคะว่ามีการไปถ่ายร้านเดียวกัน จริง แต่ว่าไม่ได้พบพฤติการที่ทำผิดกฎหมาย คุณสมชายก็เลยย้อนกลับไปทันทีเลยว่ากกต.ตอบให้ดีๆนะ เพราะเขามีข้อมูล ไม่ใช่แค่ผู้สมัครที่คำชะอีมุกดาหารเท่านั้น ที่ใช้รูปลักษณะเหมือนกัน แต่ยังมีที่ขุขันธ์ศรีสะเกษด้วย ถ่ายรูปออกมาเหมือนกันจากร้านเดียวกัน ทั้งที่สีพื้นหลังนะคะ แล้วก็เสื้อที่ใส่ เป็นไปได้ไหมว่าร้านเดียวกันจะตั้งอยู่ในสองอำเภอที่อยู่กันคนละจังหวัด อ้าวละสิ
แล้วทำไมร้านที่ขุขันเหมือนกับอำเภอคำชะอี ท่านกกตตอบด้วยนะ อำเภอขุขันอยู่จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ
อำเภอคำชะอีอยู่จังหวัดมุกดาหาร ร้านถ่ายรูปร้านเดียวกันย้ายไปถ่ายที่อำเภอขุขันเลยครับ
อืม
อ่ะคำตอบง่ายๆแล้วท่านตรวจทุกอำเภอหรือยัง
ค่ะ
ว่ากลุ่มสตรีทั้งหมดกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมเลี้ยงไก่เมื่อกี้ แต่งเครื่องแบบเดียวกันเป๊ะเลย ผมมีข้อมูลแล้ว ท่านกกตตอบให้ดีนะ อย่าตอบไปเรื่อยๆ ท่านตรวจหรือยังแต่ประชาชนที่ร่วมตรวจกับผมเขาตรวจแล้ว และเขาเก็บข้อมูลหมดแล้ว ร้านถ่ายรูปที่ท่านอ้างมันไม่ได้อยู่ทุกอำเภอแล้วร้านเดียวนี่มันย้ายไปทุกอำเภอหรอก
คือพฤติการรูปมันออกมาเหมือนเหมือนกันในหลายอำเภอเลยถูกไหมคะ
เหมือนกันหมดเลย ข้อมูล ซึ่งผมได้รับนะผมยังไม่ยืนยันกำลังตรวจนะ มีการนำบัตรประชาชน ไปออกใบรับรองแพทย์เป็นกลุ่ม
ค่ะ
มีการนำรูปถ่าย ไปทำโฟโต้กราฟิก เหมือนกันหมด
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคะคุณสมชายยังพูดถึงกรณีที่ออกมาเปิดเผยว่ามีการระบุอาชีพของคนสมัครสวเนี่ยไม่ตรงกับกลุ่มที่ตัวเองสมัครนะคะอย่างเช่นกลุ่มศิลปะวัฒนธรรมแต่พอใส่อาชีพเลี้ยงไก่นี่เลี้ยงไก่บางคนประสบการณ์ไม่สมกับจะมาเป็นสวเช่นเด็กปั๊มไปสมัครกลุ่มอาชีพพลังงานหรืออสมไปสมัครกลุ่มสาธารณสุขซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยก็มีเคสหนึ่งในนครศรีธรรมราชที่ออกมายอมรับว่าได้รับการจ้างวานให้มาลงสมัครจึงอยากให้กกต.เข้าไปตรวจสอบค่ะแล้วก็ขยายผลไปให้เจอคนจ้างเลยและใครอยู่เบื้องหลังคนจ้างอีกทีพรรคไหนกลุ่มการเมืองไหนคุณสมชายบอกว่าในการประชุมกมธ.สิทธิมนุษยชนสิทธิเสรีภาพและการคุ้มครองผู้บริโภควุฒิสภาที่ตัวเขานั่งเป็นประธานมีการติดตามประเด็นนี้ด้วยนะคะหลังจากที่เคยเสนอไปว่าสวมีหน้าที่ในการติดตามการเลือกตั้งให้โปร่งใส วันนี้มีการเรียนให้คณะกรรมการทราบถึงประเด็นที่ได้มีข้อมูลเข้ามาจากแหล่งต่างๆทั้งตัวผู้สมัคร ทั้งตัวผู้สมัครสวสื่อมวลชนประชาชนและกกต.บางท่านเป็นแหล่งข่าวค่ะส่งข้อมูลมาให้คุณสมชายเพียบเลยคุณสมชายมองว่าข้อมูลเหล่านี้กกต.ต้องตรวจสอบให้การเลือกตั้งซึ่งเป็นการเลือกกันเองนั้นสุจริตและเที่ยงธรรมแทนที่จะเร่งทำให้เสร็จโดยประกาศกรอบเวลา
อืม
สอง กรกฎาคมก็อยากให้ตรวจซะก่อนแล้วค่อยประกาศก็ยังไม่สายนะคะ
ทั้งๆที่กฎหมายเองก็ไม่ได้กำหนดกรอบเวลาในการเลือกสวไว้เหมือนกับเลือกสสนะคะที่ต้องแล้วเสร็จภายใน หกสิบ วัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ย้ำตรงนี้ว่าไม่ได้เจตนาจะล้มกระดานการเลือกสว เพียงแค่อยากให้กกต.หยิบยกเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่ออกมาจากหลากหลายช่องทางเหลือเกินนะคะ หรือหลายข้อสงสัย มันจะจริงไม่จริงหรือไม่ก็แล้วแต่แต่ขอแค่ท่านน่ะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปตรวจสอบ แล้วก็ชี้แจงให้มันกระจ่างเท่านั้นเอง
นะคะเพราะว่าหลายคนก็ยังสองจิตสองใจนะคะเพราะว่าถ้าหากว่าไม่จริงเนี่ยทำไมทางด้านคุณสมชายถึงขนาดที่ให้ชื่อย่อให้เขต
อ่า
ให้จังหวัดมาแบบนี้เลยนะคะคือชื่ออีกนิดเดียวมันก็จะเป็นตัวเต็มอยู่แล้วนะคะมีชื่อตัวสะกดย่อแบบนี้ไล่เรียงมาแบบนี้ล่าสุดเนี่ยเรื่องของโพยหัวหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายชื่อมันเข้าไปอยู่ในวงเสวนานะคะมีการหยิบยกไปพูดคุยกันคุณผู้ชมค่ะเขามีการเสวนาเรื่องของปัญหาการเลือกตั้งสวปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะแล้วก็มีการพูดคุยกันของนักวิชาการละค่ะที่ให้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้แต่บางคนก็มองว่าโพยเนี้ยมันไม่จริงเลยมันเป็นเรื่องไร้สาระด้วยซ้ำไปไม่อยากจะให้ไปใส่ใจหรือว่าไม่อยากจะให้ไปให้ค่ากับโพลนี้เลยนะคะทางด้านคุณยิ่งชีพอัจฉานนท์ค่ะท่านผู้อำนวยการบริหารโครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า ไอลอ มองเรื่องนี้บอกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้ารายชื่อมันไม่มีประเด็นอะไรที่น่าสนใจเลยข้อมูลที่ปล่อยออกมาก็ไม่มีที่มาที่ไปไม่อยากให้สื่อเนี่ยไปสนใจค่ะอยากให้สื่อมวลชนเนี่ยมองข้ามไปเลยส่วนตัวเนี่ยยังคิดอยู่เลยว่าคนปล่อยอ่ะต้องการเรียกร้องความสนใจกลัวคนจะลืมเขาใช่หรือไม่โดยระบบการเลือกตั้งสวครั้งนี้มันถูกออกแบบมาให้ฮั้วกันได้ยากค่ะเพราะเป็นระบบเลือกไขว้ซึ่งหากระบบมันยากขนาดนี้การจะล็อกรายชื่อก็คงจะเป็นไปได้ยากเช่นกันคำถามคือจะล็อกยังไงจึงมองว่าเป็นไปไม่ได้เลยนะคะเว้นแต่ว่าถ้าคุณไปเจอว่ามีใครโกงมีใครไปฮั้วกันมีใครไป สั่งให้เลือกเนี่ยอันเนี้ยคุณก็แค่ตัดสิทธิ์ไปได้เลยค่ะ
ผมเห็นว่า หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายชื่อไม่มีประเด็นอะไรเลยนะครับ ไม่มีอะไรต้องสนใจ แล้วก็อยากจะเชิญชวนสื่อมวลชนทำเป็นไม่เห็นไปนะครับ คือ มันไม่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 มีที่มา ไม่มีชื่อด้วยซ้ำนะครับ ไม่อธิบายว่าหลักเกณฑ์ในการเลือกมาเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า มายังไง ผมเกรงว่าคนที่ปล่อยข่าวอาจจะอยากได้รับความสนใจมั้ง นะครับเอ่อเรียกร้องความสนใจบางอย่าง กลัวคนลืมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะว่ามันไม่มีที่มาที่ไปนะครับ โดยระบบนี้ออกแบบมาแล้วให้ล็อกผลยาก ซึ่งนี่เป็นเรื่องจริง ระบบนี้ออกแบบมาให้ฮั้วยาก ให้มันเก็งได้ยากมากว่าใครจะได้เป็น เพราะมันต้องจับสลากเลือกไขว้นะครับ โอเค แต่ระบบนี้มีข้อเสียคือพอมันล็อกผลยาก มันก็เลยไม่รู้ว่าจะเลือกยังไงนะครับ แต่ว่าในเมื่อระบบมันออกแบบมายากขนาดนี้แล้ว แล้วใครจะไปบอกว่ามันมีตัวเก็งเข้ารอบแน่ มันไม่น่าจะเป็นไปได้
ก็เลยอยากจะฝากให้กกต.รีบลงไปตรวจสอบคุณสมบัติและข้อร้องเรียนนะคะ ว่ามีใครเข้าข่ายฮั้วหรือเปล่า และอยากทำให้เสร็จก่อน เก้า มิถุนายน เพื่อจะได้ตัดผู้ที่ขาดคุณสมบัติออก ส่วนการที่คนมาสมัครน้อยเนี่ยไม่ใช่ความผิดของประชาชนนะคะ เขามองว่ามันเป็นความผิดของระบบและกกต.ทำให้คนเข้าถึงได้ยาก กติกาเยอะ ก็เลยทำให้มีผู้สมัครน้อย เพราะหลายอำเภอผู้สมัครไม่ถึงเกณฑ์ ก็ตกรอบไปโดยปริยาย ก็อยากจะให้กกต.เนี่ยลองมองหาทางออกอื่นๆ เอาไว้ด้วย หากเกิดปัญหาในอนาคตค่ะ
มาดูทางกกต.ลพบุรีกันหน่อยค่ะหลังจากที่มีการโพสต์ของคุณสมชายแสวงการแล้วก็มีภาพสนทนาไลน์เรื่องของการส่อฮั้วเลือกสวเมืองลพบุรีจี้กกต.จัดการขู่หากเฉยระวังติดคุกยาวด้วยข้อความต่างๆเหล่านี้ผอ.กกต.ลพบุรีคุณขวัญเพชรถนอมนามบอกว่ากกต.ลพบุรีไม่ได้นิ่งเฉยนะคะที่ผ่านมาส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเชิงลึกแล้วตอนนี้ก็ยังไม่พบว่าผู้สมัครสวทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอย่างหนึ่งอย่างใดและรวมไปถึงประเด็นการว่าจ้างให้คนมาสมัครสวด้วยค่ะยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่เจอความผิดอะไรนะคะและผอ.กกต.ลพบุรีก็บอกว่าอยากเตือนประชาชนด้วยกับผู้สมัครสวที่คุณไปเรียกรับหรือสัญญาว่าจะจ้างว่าจะให้ในการเข้าสมัครต่างๆเหล่านี้เนี่ยการกระทำแบบนี้ผิดกฎหมายกกต.ลพบุรีตั้งรางวัลให้เลยค่ะใครก็ตามที่ชี้เบาะแสผู้กระทำความผิดหรือบอกได้ว่ามีการว่าจ้างมาสมัครนี่นะคะรับรางวัลไปเลย หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทเป็นค่าชี้เบาะแส คุณขวัญเพชรผอ.กกต.ลพบุรีบอกแบบนี้ว่าเรื่องที่ผู้แจ้งเบาะแสนำมาแจ้งให้กกต.เขาจะเก็บเป็นความลับให้แล้วก็ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้แจ้งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าหากคุณพบจริงๆช่วยแจ้งหน่อยเถอะนะคะ